ดกแบบไม่ปานีนะครับโอ้โหดูครับ เดือนกันยายนสองพันสองสิบสามฮะ ดกแบบเนี้ยครับ ดกไม่เกรงใจกันเลยฮะเนี่ย นี่ โอ้ นี่ ดกจริงๆครับ ดกยันยอดครับ หลังจากการบำรุงมาสองเดือนนะฮะ บำรุงอาทิตย์ละครั้งนะฮะใส่ปุ๋ยฮอร์โมนดูแลนะครับ นี่มากันแล้วครับนี่ โอ้โหเต็มนะครับเมื่อถึงเวลาเขานะฮะเขาสมบูรณ์ เขาสมบูรณ์เขามากันแล้วครับนี่เต็มเลย โอ้โห นี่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 โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วนี่สามรสแสงทองนะครับนี่ พนักงานผมเต็มนะฮะนี่พนักงานเต็มเลยโอ้โห นะครับมาช่วยกันผสมเกสร นี่ นี่ฝนตกนะฮะอาทิตย์เดือนนี้เดือนกันยายนนะฮะวันนี้วันที่สิบสองฝนตกมาสองอาทิตย์ติดต่อกันแล้วนะครับท้องฟ้าก็จะเป็นแบบนี้แต่ไม่มีผลกระทบนะฮะขนาดน้ำ น้ำเขาเรียกอะไรน้ำ น้ำท่วมอะฮะท่วมแล้วก็ลาดไปอะฮะในที่นาเนี่ยครับแบบเนี้ย ที่นาไปตรงนั้นท่วมลาดไปสี่รอบนะฮะสี่รอบในสองสองสัปดาห์แต่ไม่มีผลกระทบครับเพราะเรามี ดูแลดีนะครับใส่ปุ๋ยฮอร์โมนมาติดต่อกัน สองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์โอ้ยไม่ใช่สองอาทิตย์ดิสองเดือนกว่าครับ โอ้โหมากันเต็มเลยฮะ ชื่นใจฮะอันนี้คือที่ต่ำนะฮะที่ต่ำสองร้อยต้นนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่ที่โคกนู่นนะครับจะขนาดไหนนะฮะเพราะว่าที่โคกจะสูงกว่านี้ประมาณเท่าตัวนะฮะจะดูเขาว่าติดดอกติดผลแบบไหนนะฮะ ตอนนี้กำลังบำรุงดอกนะฮะบำรุงดอก บำรุงผลนะครับสองเดือนกว่าแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มติดแล้วครับเข้าฤดูกาลเขาแล้วฮะเนี่ยครับ กำลังติดแบบนี้ฮะ กำลังติดนะครับ เริ่มติดแล้วฮะ ดูทรงพุ่มเขาครับ วันนี้มาปักหลักนะฮะปักหลักใหม่รื้อนะครับ เนี่ยผลของเขานะฮะ รื้อรื้อคานออกครับ รื้อคานออกแล้วก็มัดใหม่นะฮะมัดแบบนี้ฮะ มัดใหม่นะครับ คานเอาไม่อยู่หลายกิ่งฮะ ก็เลยมามารื้อแล้วก็ทำใหม่ ปลูกทั้งหมดสี่สี่ไร่นะฮะสี่ร้อยต้นนะครับ นี่ฮะกำลังแบบนี้ครับ กำลังออกเลยครับกำลังติดนะฮะกำลังติดกำลังติดผลนะครับ แบบนี้ฮะ นี่ฮะ ติดยันยอดนะครับเนี่ยกำลังติดแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีดอกตัวผู้แล้วก็ดอกตัวเมียนะฮะดอกตัวผู้ก็ เมื่อเดือนที่แล้วดอกตัวผู้จะเยอะนะครับ แต่มาตอนนี้รู้สึกว่าดอกตัวเมียเริ่มมีครับเริ่มติดแล้วฮะ เริ่มติดแล้วเนี่ยครับ พุทราพันธุ์สามรสนะฮะสามรสแสงทองครับ ของเขาเริ่มติดแล้วนะฮะนี่ นี่มามัดใหม่ครับ มามัดใหม่ ที่ตรงนี้เป็นที่นานะฮะที่นา ที่นาแล้วก็เขาก็ทำข้าวโพดเขาก็ทำข้าวกันนะฮะ แต่เรามาทำพุทรา แหวกแนวหน่อยนะฮะแหวกแนวหน่อย เพราะว่านาข้าวนี่ก็ปลูกปีนึงก็ อย่างมากก็ได้หนึ่งเกวียนนะครับหนึ่งเกวียนหรือแปด หรือไม่ถึงเกวียนนะฮะ แต่พุทรานี่จะเก็บได้ ห้าถึงหกเดือนนะฮะแต่ละปีนะครับ ก็ลองปลูกดูนะฮะ นี่ฮะกำลังติดครับ กำลังติดฮะกำลังติด แบบนี้เลยนะครับ นะฮะผลของเขานะฮะ ผลของเขาครับ ติดไล่รุ่นครับ เนี่ยครับแบบนี้เลยฮะ กำลังติดนู่นถึงยอดนะครับนี่ ถึงยอดฮะ พนักงานผมเพียบเลยฮะหนูบินให้ว่อนหมดครับนะ ทั้งผึ้งทั้งอะไรตัวที่คล้ายๆผึ้งฮะตัวเล็กๆอ่ะไม่แน่ใจมาช่วยตอมเกสรฮะแต่ตอนเช้าเนี่ยเขาจะเยอะมากนะฮะตอนเย็นนี่ไม่ค่อยเยอะแล้วฮะ นี่ครับติดยันยอดนะครับเนี่ย เนี่ยกำลังติดเลยครับกำลังติดไล่รุ่นนะฮะ พาดูทั่วๆเลยนะฮะนี่ ติดแบบนี้ครับ ติดแบบนี้เลยฮะ นี่กำลังติดเลยครับ ติดไล่เลยนะฮะนี่ กำลังติดฮะอันนี้ก็บำรุงนะฮะการบำรุงก็มีปุ๋ย ปุ๋ยผมใส่ปุ๋ยเม็ดตอนสองเดือนที่แล้วนะฮะ ก็ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอนะฮะ แล้วก็อีกสองเดือนเมื่อเมื่อเดือน พอมาเดือน ครึ่งเดือนที่แล้วนะฮะก็ใส่สูตร ดอกผลนะครับสูตรดอกผล สูตรบำรุงดอกผล แล้วก็ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนโบรอนแคลเซียม นะฮะฮอร์โมนโบรอนแคลเซียม ก็ ฉีดต่อเนื่องนะครับอาทิตย์ละครั้งนะฮะ กำลังติดเลยครับ กำลังติด สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะเพราะว่าบอกทาง YouTube บอกทางเพจเนี่ยบางทีบอกไม่ได้ฮะบอกสูตรเนี่ยบางทีเขา เขา นั่นไว้นะฮะ เราไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับ แนะนำได้โดยตรงนะฮะก็ อยากให้ผลดกนะครับปลูกยังไงให้ผลดก ปลูกยังไงให้มี เนี่ยฮะให้ติดติดผลนะครับให้โตดีแบบนี้ฮะเนี่ยสิบสี่เดือนนะฮะนี่สิบห้าเดือน สิบห้าเดือนครับปีก็อีกสามเดือน นี่ครับติดไล่รุ่นเลยครับเนี่ยแบบนี้นะฮะ มองไปไหนก็ติดครับติดจนยอดนะฮะนี่ นี่ครับ ติดยันยอดเลยฮะ พอต้นเขาสมบูรณ์แล้วนะครับพอต้นเขาสมบูรณ์เนี่ยเราบำรุงมาเนี่ยฮะอาทิตย์ละครั้งนะครับ ข้างบนก็บำรุงอาทิตย์ละครั้งข้างล่างก็ เดือนละครั้งครับหรือสองเดือนครั้งนะครับปุ๋ยเม็ด ก็จะได้แบบนี้ฮะ เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว ผลผลิตเริ่มมาแล้วครับ เนี่ยฮะแบบนี้เลยนะฮะ กำลังเล็กๆแบบนี้ครับ นี่คือรุ่นแรกของเขานะฮะคือถึงหน้าฤดูเขาแล้วนะครับเดือนกันยายนนะครับรุ่นนี้ต้องเอาให้ได้นะฮะต้องเอาให้ได้ เพื่อจะได้เก็บ ไปฝนต้นหนาวเดือนพฤศจิกายนนะครับถึงมีนาคมนะฮะ เนี่ยรุ่นนี้ต้องเอาให้ได้นะฮะดูแลกัน ฮะสวนไหนที่ยังไม่ออกดอกออกผลก็ โทรมาได้นะฮะโทรมาได้มาสอบถามได้นะครับ มาสอบถามได้เนี่ยฮะจะติดแบบนี้ครับเนี่ยอยากให้ติดแบบนี้นะฮะโทรมานะครับ ถึงจะยังไม่ดกมากนะฮะแต่ก็ติดนะฮะ เพราะว่าปีนี้นี่รู้สึกว่า พุทราพันธุ์สามรสแสงทองหรือสามรสเนี่ยจะไม่ค่อยติดผลกัน เพราะว่ามันเกิดภาวะโลกร้อนนะฮะ ก็เลยติดผลกันช้านะครับ เนี่ย แต่ติดขนาดนี้ก็ถือว่าดีนะครับเนี่ยรุ่นแรกนะฮะ รอนะครับรอ ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านด้านบนนะฮะด้านบนนะฮะติดคันนานะครับที่โคกครับเนี่ย วันนี้มาปักไม้นะฮะปักไม้ ปักแล้วก็มัดโยงแบบนี้ครับ เนี่ยผลของเขาฮะผลของเขานะครับ ติดแบบนี้นะฮะ สามรสแสงทองครับอันนี้สามรสแสงทอง ผลของเขานะฮะ มองย้อนจะไม่เห็นนะครับนี่ ติดกันยอดครับ รุ่นนี้จะเป็นไม่มากฮะรุ่นแรกจะเป็นไม่มากเนี่ย เนี่ยกำลังเก็บเลยฮะกำลังกินเลยเนี่ยผลเขาจะใหญ่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมกัดให้ดูนะฮะ หวานครับ หวานนำนะฮะหวานนำ หวานนำครับแต่มีฝาดนิดเดียวนะฮะนิดเดียว หวานนำครับวันนี้ เพราะว่า น้ำเขา ฝนตกตลอดฮะสอง สองอาทิตย์นี้ฝนตกตลอดเขาจะได้รับน้ำไปฮะ ถ้าแรงๆเนี่ยเขาจะหวานมากเลยนะฮะเนี่ยถ้าปลายฝนต้นหนาวถึงมีนาคมเขาจะหวานมากนี่เขาได้รับน้ำมากเกินไปนะครับ รสชาติก็จะเป็นแบบนี้นะฮะหวานนำเปรี้ยวนิดนะฮะ ถ้ายังไม่สุกมากก็จะมีฝาดนิดนะครับ เดี๋ยวเก็บลูกนี้ดูนะฮะ ลูกนี้ไม่มีฝาดนะครับ เหลืองแบบนี้นะฮะ โอ้อร่อยครับ นี่คือสามรสแสงทองนะฮะ นี่ปลูกกันมากนะครับปลูกกันมาก ปลูกกันมากนะฮะ ไร่หนึ่งตัวอย่างก็ที่ปลูกมากันสิบปีสามสิบปีนะครับปลูกครั้งเดียวอยู่ได้นานนะฮะสวนต้นแบบก็อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะปลูกมาสามสิบกว่าปีแล้วฮะ สี่ร้อยต้นเหมือนกันนะครับ สี่ร้อยต้น อายุสามสิบปีนะฮะได้ปีละยี่สิบสี่ตันถึงยี่สิบหกตันนะครับเก็บได้หกเดือนนะฮะหกเดือนถึงเจ็ดเดือนนะครับ ถ้าที่โคกทำได้นะฮะที่โคก ที่โคกนะฮะทำได้ครับ เพราะว่าน้ำไม่ท่วมฮะ แต่ถ้าที่แต่ถ้าที่เป็นที่นานะฮะก็ต้องทำตามฤดูเขานะครับ นี่ก็ออกตามฤดูเขาแล้วฮะ ต้องทำตามฤดูเขาครับ นี่ครับสี่ร้อยต้นนะฮะสี่ร้อยต้นนะฮะการปักไม้ยึดไม้นะครับ เอาลานเอาคานออกนะครับ หญ้านี่ สองอาทิตย์นะฮะไม่ตัดขึ้นพืชเลยนะครับเดี๋ยวก็ตัดใหม่นะฮะเอาเครื่องตัดนะฮะช่วงนี้จะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ เอาเครื่องตัดนะครับ เนี่ยฮะผลเล็กๆเขาจะติดแบบนี้ครับ จะติดแบบนี้ครับ ติดเนี่ยมองไปไหนก็ติดครับ สามกิ่งกำลังดีนะฮะนี่อันนี้สองกิ่งจะแตกกิ่งแขนงเป็นสามนะครับอู้เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะครับพุ่มเขาจะสวยครับ เนี่ย ผลเขาก็จะใหญ่แบบนี้แหล้วครับเนี่ย เนี่ยสามรสแสงทองครับ อันนี้หลงมานะฮะอันนี้ สามรสแสงทองตายนะครับผมก็เอา น้ำอ้อยนะครับนี่พันน้ำอ้อยใบใหญ่กลมเลยฮะมาปลูก มาปลูกแซมไว้นะครับต้นที่ตาย นี่ครับผลเขาก็จะติดแบบนี้แหละฮะ เนี่ยครับถ้าเอาไว้ เอาไว้แบบสี่กิ่งนะฮะ ทึบครับทึบ เดี๋ยวก็ต้องสางออกนะครับเนี่ยกิ่งที่ยังไม่มัดผมก็ต้องสางออกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะปุ๋ยยาฮอร์โมนการใช้นะฮะ เพราะบางครั้งออกสื่อก็ไม่ได้นะครับ ทาง YouTube ทางเพจนะฮะเขาก็ป้องกันอยู่ สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม กันยายนสองพันสองสิบสามฮะ ดกแบบเนี้ยครับ ดกไม่เกรงใจกันเลยฮะนี่ นี่ โอ้ นี่ ดกจริงๆครับ ดกยันยอดครับ นี่ดกยันยอดครับ ใบแบบนี้นะฮะไม่ต้องตกใจนะครับผม เพราะว่ามันอยู่ใกล้นี่ครับ อยู่ใกล้ นานะฮะเขาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ มันก็ปลิวมานะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเราป้องกันและเราใช้ฮอร์โมนป้องกันไว้แล้วครับบำรุงดอกบำรุงผลแล้ว นะ มีกระทบนิดหน่อยนะฮะมีกระทบนิดหน่อยโอ้ดูดกครับดกไม่เกรงใจจริงๆโอ้โห ดกยันยอดดูครับ ดูก็ดกครับนี่ นี่ดกยันยอดครับ กกด้วยนะฮะ นี่ดูเขาติดนี่ฮะ เดือนกันยายนนะครับพุทราอายุสิบสี่เดือนนะครับนี่ โตประมาณนี้นะฮะถ้าเอาไว้สองกิ่งเนี่ยกำลังสวยครับเนี่ยพุ่มนี้เอาไว้สองกิ่งนะฮะแต่กิ่งแขนงเขาเยอะนะครับ เนี่ยกำลังสวยเลยฮะพุ่มกำลังสวยเลย ไร่คงไทยสาขาสองนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ พุทราป่านี้ปลูกไว้สิบสี่เดือนนะครับปลูกไว้ปีที่แล้วมิถุนายนนะครับตอนนี้ก็ อายุสิบห้าเดือนครับวันนี้ก็เดือนกันยายนสองพันสองสิบสาม มาปักนะฮะมาปัก นะครับมาปักมามัดใหม่นะฮะแล้วก็จะลิกิ่ง ลิกิ่งออกด้วยนะฮะตอนนี้ยังไม่ลินะฮะเดี๋ยวก็ลิกิ่งนะครับแล้วก็ตัดหญ้านะฮะเพราะว่าหญ้าขึ้นไวมากนะครับฝนตกทุกวันนะครับ บรรยากาศธรรมชาติดีมากนะฮะที่นี่ ฝนตกก็ไม่กระทบนะครับฝนตกไม่มีไม่ไม่ได้กระทบนะฮะมันก็ติดลูกนะฮะฝนตก ขนาดตกเกือบทุกวันนะฮะวันสองวันตกจริงวัน จริงตกติดต่อกันสามสี่วันนะฮะ ไม่มีปัญหาครับดอกผลก็ยังติดอยู่นะฮะ เรื่องฝนไม่มีปัญหานะครับอากาศครึ้มไม่มีปัญหานะฮะ นี่คือถือว่า ดูแลมาต่อเนื่องนะครับใส่ปุ๋ยนะฮะใส่ปุ๋ยฮอร์โมนมาต่อเนื่องสองเดือนกว่าครับก็ประมาณนี้นะฮะ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ไร่คงไทยสาขาสองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมมีต้นพันธุ์นะฮะต้นพันธุ์จำหน่ายด้วยนะครับต้นพันธุ์ จัดส่งทั่วประเทศครับจัดส่งทั่วประเทศแล้วก็ปลูกเองด้วยครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมฮะ